เปี่ยมคุณธรรมนำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุข เกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิ พระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่10ครั้งที่109ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรมภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่า ภาษาใด สุขสดใส ทุกที่ ถ้า มี ธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของท่านพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อศิลปะภาษาเฉลงเพลงโคราช ต้องเขียนคิ้วเขียนตา หน้าขาวอก เปล่งเสียงออกเอ่ยร้องทำนองขาน สวมผ้าแบบบรรพชน คนโบราณ เพลงพื้นบ้านแผ่นดิน ถิ่นย่าโม แขนร่ายรำปากร้องมือป้องหู ถ้าทางดูกระฉับกระเฉงเพลงโอ้โอ ภาษาถิ่น สื่อเสียงสำเนียงโชว์ เรียกเพลงโคราชแท้ แต่ปางบัน โต้ภาษา พาทีปฏิภาค อวดฝีปากคะนองถ้อยร้อยคำฉัน ใช้ไหวพริบปฏิภาณขานประชัน ยกเรื่องกันร้องเล่น เป็นเรื่องราว คนเรียกเพลงโคราชปราชญ์พื้นบ้าน เก็บตำนานวิถีไทยมาไขกล่าว คนเรียนสูงเหยียดหยันกันเกลียวกราว เรียกเราชาวอาชีพไร้ค่าไม่มี จากผลงานชื่อศิลปะภาษาเฉลงเพลงโคราชของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาว ศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของอติรัตน์รัตนประยูรชื่อรัก รักเธอเสมอด้วยดวงชีวิต รักปักจิตซึ้งใจไม่ไหวหวั่น รักคนดีแนบสนิทนิจนิรันดร์ รักหมายมั่นขวัญชีวีมิมีคลาย รักทุกอย่างสร้างไมตรีฤดีแนบ รักอิงแอบใกล้ชิดมิตรสหาย รักพี่น้องคนจริงทั้งหญิงชาย รักไม่นายเริงรื่นชื่นฤทัย รักดอกไม้สายหมอกหยอกขุนเขา รักนานเนาแผ่นดินถิ่นอาศัย รักธาราผืนฟ้า ป่าอำไพ รักทะเลใส ไขว่คว้า มานั่งมอง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักยืนหยัดปฐพีไม่มีสอง รักสยามนามประเทือง คือเมืองทอง รักปรองดองสามัคคี สุดดีเอ่ย จากผลงานชื่อรักของอธิรัตน์รัตนประยูร คอนบุรี นครราชสีมา ครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญ ของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกา ถึง 21:30 น.โดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิตสามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้อยู่อาศัยอย่างสุขสบายขอบคุณท่านดร.ประพันธ์ ลึกกระโทกหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาที่อนุเคราะห์เวลาให้กับรายการชุมทางกลอนด้วยครับ รับฟังผลงานของต้นสายผู้ชงคัปปายาตฉัน12ชื่อ ฝันสู่ฉิมพลี ประลองรัก สลักจิต มโนคิด นิมิตถึง ชโลมล่าสิตราตรึงสรานเลิกลุความดี ชเลงศิลระบินฟ้า เสน่หาสง่าสี เกษมสันกวันพลีผจงอ้อน สะท้อนไกล ระลึกรู้มุสู่ฝัน จะสร้างสรรค์มิหวั่นไหว ก็วาดหวัง พลังใจ สถิตมั่นนิรันดร์กาล พิเศษสาย ประกายแสง ทวีแรงแสดงผ่าน จะปกป้อง ประคองมาร ระวังพร้อม ถนอมควร วิสิตสร้อย ชรอยรัก ระแวงนัก ประจักษ์ป่วน เผชิญเล่ห์คเนชวนณฉิมพลี บุรีรมย์ จากผู้ชมครับปยาฉัน12ชื่อฝันสู่ฉิมพลีของต้นสาย จากจังหวัดสมุทรปราการครับ รับฟังผลงานของอภินันท์นาคเกษมชื่อนี่คือนักอนุรักษ์ตัวจริง บรรพกาลนานโน้นคนยังเถื่อน ทั้งบ้านเรือนไม่มีที่อาศัย ต้องขุดรูอยู่ถ้ำกันตามใจ ต่อมาได้สร้างกระท่อมอยู่พร้อมกัน เรื่องอาหารการกินยินดีเลือก หัวมันเผือกผลไม้ในป่านั่น ทั้งเนื้อสัตว์ที่หามาวันๆแล้วกินพลันดิบได้ไม่ต้มแกง โลกจำเริญเดินไกลไม่ยั้งหยุด หมู่มนุษย์พัฒนาอย่างกล้าแกร่ง สร้างบ้านเรือนรุ่งเรืองเครื่องทุ่นแรง พร้อมสีแสงแต่งเติมเพิ่มราคา มีมนุษย์บางเผ่าเนาล้าหลัง ยอมเป็นดังนามเยาะว่าเงาะป่า อยู่เหนื่อยเหนื่อยเปลือยกายไม่อายตา เที่ยวออกล่าสัตว์กันเหมือนบรรพชน ทางภาคใต้ไทยมีเผ่านี้อยู่ เท่าที่รู้แถวยะลาอย่าชงน เขายังไม่พัฒนาเพิ่มค่าตน จึงเป็นคนอนุรักษ์ประจักษ์จริง จากนี่คือนักอนุรักษ์ตัวจริง ผลงานของเต็มอภินันท์นาคเกษมณอาสมลายสือไทย เมืองสุโขทัยครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญ ปักหมุดตอกเสาเข็ม ก่อสร้างอาคาร สุคติพุทธวิมาน เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมซื้อ อิฐ หิน ปูน ทราย กองบุญละ 1,500 บาท ได้วิทยุธรรมะ ดูแลผู้สูงวัย ผู้ป่วยระยะท้าย 1 เครื่อง บริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ทวนซ้ำ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ชื่อบัญชี วัดป่าโนนสะอาด โทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่าน ที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของ อาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ชื่อผลงาน คนเขียนคนอ่านประสานใจอาจารย์นาถกิติวรรณกรหรือสายทานณโนนไทย เพียรเขียนกลอนออนไลน์ส่งให้อ่าน ไม่มองผ่านก็เพียงพอ ต่อแรงส่ง ปลายปากกากรองการจานบรรจง สื่อสารตรงถึงบ้าน คนอ่านกลอน จรัสแสงแรงโรดอย่างโชติช่วง ประหนึ่งดวงดาวส่อง ศิลป์อักษร คนอ่าน เขียนเคลื่อนขับไม่ซับซ้อน ถ้อยสุนทรกลอนแกร่ง ด้วยแรงไฟ ตราบมือเพียรเขียนกลอนไม่อ่อนล้า ตราบสายตาอ่านกลอนไม่อ่อนไหว กวีพจน์จดจานจากลานใจ ส่งดาวถ้อยลอยไป ทั่วแผ่นฟ้า เมื่อคนเขียนคนอ่านประสานจิต มนต์ศักดิ์สิทธิ์ของกลอนจึงแกร่งกล้า หลอมใจรักถักถ้อยสร้อยอักษรา มือกับตาต่อเติม ช่วยเพิ่มทุน เขียนกลอนดีเพียงใด ไร้คนอ่าน ย่อมขาดฐานโอบเอื้อ ช่วยเกื้อหนุน เหมือนคมมีดกรีดกระดาษขาดเป็นจุน หมดค่าคุณคมคำนำเขียนกลอน จากผลงานชื่อคนเขียนคนอ่านประสานใจ ของอาจารย์นาถ นาถกิติวรรณกรหรือสายทานณโนนไทย ครับ ปิดท้ายปิดทางด้วย กล่อมฟ้า ของสุปกวีครับ จะคืนนี้คืนไหน ให้เป็นสุข นิราชทุกข์ปรีเปรมเกษมสาร พรุ่งนี้ตื่นชื่นสวงแห่งดวงมาร รัตติการจงขับกล่อมพร้อมฝันดี ดาวตะเข้เฮเพลงบรรเลงสนอ ช่างไพเราะจับใจกะไรนี่ ดาวอาชาวิ่งผ่านม่านเมฆี แล้วหลบหนีวับหายกับไนยนา ดาวนายพรานถือธนูดูแม่นมั่น ดาวสิงโตโผเพ่นผันขึ้นภูผา ดาวลูกไก่วิบวับจะลับตา สองยามกว่าดึกแล้วแก้วกลอยใจ พอดาวดับลับล่วงห้วงนานฟ้า ขอนิทราหลับสนิทจิตสดใส เมื่อฟ้าสางอรุณอุ่นอุทัย พบวันใหม่มาลายทุกสุขกมล จากกล่อมฟ้าสุปกวี ประธานศูนย์นักกลอนนครราชสีมาครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณดร.ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ